อือหือ เสียงเข้าไหม
เข้า
เข้าดีแล้วผม
เอ๊ะเราไปทางนี้
อย่าบรรยายเลยเดี๋ยวจะให้พี่น้อยส่งข่าว น้ำเริ่มเข้าบ้านเรือนประชาชนแล้วครับพี่น้อง ภาคเอง
เดี๋ยวผมกลับบ้านที่ไหนวะเนี่ย
เทคนิคก็น้ำไหลช่องนี้ด้วย
เออใช่น้องมาลงสระ ร้านไอ้จุ๋ม
แล้วมันขายดีไหมเนี่ย
ลำบากครับ
ไม่รู้ว่าน้ำเข้าบ้านเปล่า
คันนี้ตาย
โอ้ เบื่อเลย
คันนี้ตายมันต่ำ ตัวนี้มันเบนซิน
ฮะ อืม
แฮทเทเล เฮ้ย แล้วผมกลับบ้านทางไหนวะเนี่ย
ปิ้งออกไปออกหน้า
ต่อขวางไง
อ๋อออกที่ไหน
อย่างเดียวเลย ออกสายนอกอย่างเดียวเลย
ไปนอกไอ้สาย
โอ้ยรถนายมาได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ฮะ
ตัวนายมาไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
จม
เส้นไอเทิลอ้อมนอกเมืองเลยเนาะ
บอกพี่
โอ้
โอ้โห